ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันที่ 7บ่ วันที่ 7 มกราคมพี่น้อง ก็ คลิปนี้นี่พอดีผมไปเห็นข่าวอันนั้นว่า เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศเนาะ ก็คือช่วงนี้ก็ญี่ปุ่นเขาก็แผ่นดินไหวแม่นบ่ ประเทศไทยเขาบอกว่า ครึ่งปีแรกนี่แหละพี่น้อง ครึ่งปีแรกแถวแถว แถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือแถวแถวภาคกลางนะพี่น้อง ก็คือว่านะคือด้วยในสภาวะในปีนี้เนี่ยก็หลายจังหวัด ก็บ่มี ว่าง่ายๆคือมันก็น้ำมันก็น้อยพี่น้อง เพราะว่าปีนี้นี่บ่แม่นปีนี้เนาะ <laughs> ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยพี่น้อง มันไม่มีพายุเข้าสักลูกเลยเด้ มันก็เลยทำให้ไอ้พวกน้ำในเขื่อน น้ำในอ่างเก็บน้ำหลายๆจังหวัดนะพี่น้อง มันก็มีปริมาณที่น้อย แล้วบวกกับ ก็คือมันว่าง่ายๆก็คือมันฝนมันสิ ถ้ามันแล้งปีที่แล้วนี่ มันจะกระทบในปีหน้า ก็เพราะว่าหยังก็เพราะว่า คือมันจะไม่ได้กระทบในปีนั้นไงพี่น้อง คือจั่งปีที่แล้วก็ปีก่อนนู่นก็มันก็พายุเข้าแม่นบ่ล่ะพอพายุมันเข้ามันก็ มีน้ำอะไรกักเก็บได้อยู่ ปีก่อนนะ แต่ปีที่แล้วบัดนี้ปีที่แล้ว มันบ่มีพายุเข้าพี่น้องบ่มีพายุเข้าสักลูกเลยเดะ ประเทศไทยปีที่แล้วเนี่ย มันก็เลยส่งผล ให้น้ำในอ่างเก็บน้ำหรือว่าน้ำในเขื่อนนะแต่ละจังหวัดมันก็ มีจำนวนที่น้อย แล้วมันก็เลยส่งกระทบมาถึงปีนี้แบบนี้ เขาก็เลยว่าก็คือมันอยู่ในสภาวะ แห้งแล้งเอลนีโญนะพี่น้อง ก็คือครึ่งปีแรกเขาว่า คือถ้าเราเกษตรกร จะเพาะปลูกอะไรก็ ให้เบิ่งให้เผื่อใจไว้ คือตอนนี้นะเขาบอกว่าภาคกลางอะแถวภาคกลาง คือกำลังปลูก กำลังทำเกษตรกรรมน่ะคือเริ่มเกินแล้วเริ่มเกินปริมาณที่น้ำจะเพียงพอแล้วว่าง่ายๆคือเริ่มเกินแล้ว ถ้าไผอยู่ทางภาคกลาง ทางภาคกลางหรือว่าภาคอิหยังก็แล้วแต่แหละ ก็ พยายามเด้อพี่น้องเด้อพยายาม คิดคำนวณเผื่อใจนะพี่น้อง เพราะว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้พี่น้องกับสภาพอากาศ แล้วก็น้ำมันก็บ่หลายอะเนาะ เพราะว่าถ้าปลูกในช่วงนี้ก็มกรากุมภามีนา มันแฮ่งสิแล้งไปหน้าเด้พี่น้อง มันนู่นแหละ มันสิมาอีกเทื่อหนึ่งก็มิถุนากรกฎา ก็อีกตั้งหลายเดือน อีกตั้ง 4-5 เดือนน่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็สิเฮ็ดการเกษตรก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มาฝากเตือนกันนะ เพราะว่าปีที่แล้วมันบ่มีพายุเข้า ปีนี้มันก็ครึ่งปีแรกมันก็แล้งในปีนี้พี่น้อง ครึ่งปีแรกน่ะประเทศไทยนี่อยู่ในสภาวะเอลนีโญคือเก่าครึ่งปีแรกนะ แต่ว่าครึ่งปีหลังนี่ เขาบอกว่ามันจะเป็นลานีญาเด้ เป็นลานีญา ว่าง่ายๆก็คือปีนี้นี่ ประเทศไทยจะเจอสองสภาวะที่รุนแรง ครึ่งปีแรกก็คือจะแล้งแบบแห้งแล้งแบบสุดขั้ว แต่ครึ่งปีหลังก็จะท่วมอ่ะ ว่าง่ายๆ แต่ก็ต้องเผื่อใจนะพี่น้อง ต้องเผื่อใจ เพราะว่าประเทศไทยเฮาก็คือว่าละมันกรมอุตุเพิ่นก็เป็นการคาดคะเนเนาะ มันก็ไม่ถูกเต็ม 100% ดอกพี่น้อง มันก็บ่ถูกเต็ม 100% หรอก แต่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้อง ไม่ว่าข่าวสารข้อมูลอะไรก็ คือเฮาก็ต้องเบิ่งหลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้อง โดยเฉพาะถ้าสมมุติเขาคาดเดาคาดการณ์มาว่าไอ้ปีนี้มันจะแล้ง ครึ่งปีแรกมันจะแล้ง ครึ่งปีหลังมันจะฝนดี มันก็บ่แน่คือกันพี่น้อง มันอาจจะแล้งทั้งปีก็ได้ แม่นบ่ ก็บ่แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันใกล้ๆกว่านี้ก่อนพี่น้อง ก็คือว่าง่ายๆคือดูเป็นระยะระยะ ดูพยากรณ์ ดูกรมอุตุเราที่เขาประกาศเตือนมาคือเป็นระยะระยะ คือทำนายในระยะใกล้ๆมันจะแม่นพี่น้อง แต่ถ้าทำนายในระยะไกลเนี่ยประมาณสัก 5 เดือน 6 เดือนไปแล้วนี่มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้พี่น้อง ค่ะอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาฝากเตือนกัน ว่าปีนี้นี่น้ำในการเพาะปลูกทางการเกษตรเนี่ยอาจสิต้องระมัดระวังพี่น้องอาจสิต้องระมัดระวังก็คือว่าปีนี้มันข้าวเป็นราคา <coughs> ก็ภาคกลางเขาก็กำลัง <coughs> แม่นบ่แถวอยุธยาแถวทางพู้นแหล้วก็กำลังเลยข้าวก็เป็นราคาแหน่ มันก็เป็นราคากว่าปีที่ผ่านๆมาน่ะเนาะ แล้วบวกกับไอ้ก็คือว่าล่ะช่วงเมษานี่ไอ้กรมการข้าวเพิ่นก็สิประกาศข้าวพันธุ์ใหม่ออกมาก็8สายพันธุ์ชนิดก็พี่น้องก็ผู้ใดที่เฮ็ดว่าสิเฮ็ดนาก็ระมัดระวังพี่น้องเผื่อใจย้านน้ำมันแห้งก่อนบ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวสิมีข่าวว่าไอ้แย่งน้ำแย่งอะไรกันอีกคือจั่งปีที่ผ่านๆมาน่ะเนาะปลูกข้าวแล้วแย่งน้ำกันน่ะอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายเล่าสู่กันฟังคลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ